เราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยจดจำนะครับแล้วก็จดจำว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นในด้านของสีเนี่ยมันจึงสำคัญเพราะว่าหนึ่งนะครับสีเนี่ยนะครับเป็นสิ่งแรกที่สายตาเห็น เนาะนะครับแล้วก็สองนะครับในด้านของเรื่องของสีเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของสีที่เข้ามาสะท้อนนะครับเอ่อมามาเข้าในสายตาเรานะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าไปที่สมองเนาะนะครับที่สมองเราเนี่ยแล้วก็สมองเนี่ยจะตีความอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือว่าจะตีความว่าสีที่เห็นเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับสองจะตีความในด้านของความหมายของสีนะครับว่าเห็นเห็นสีนี้แล้วเนี่ยนะครับ ในด้านของจิตใต้สำนึกเนี่ยเราจะตีความหมายสีนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับเช่น อาจารย์ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดเรารู้สึกหดหู่อยู่นะครับเราเห็นสีดำนะครับเราก็จะยิ่งรู้สึก depress เข้าไปใหญ่นะครับหรือวันไหนเรารู้สึกหดหู่แต่วันนั้นเนี่ยอากาศมืดครึ้มนะครับไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราก็จะยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีกเนี่ยนะครับมันเป็นการส่งข้อความในระดับในระดับจิตใต้สำนึกนะครับเอ่อเป็นระดับ emotional หรือว่าเป็นการกระตุ้นอารมณ์นะครับดังนั้นนะครับสีแต่ละสีที่เราใช้ในด้านของ branding เนี่ยนะครับมันต้องสื่อนะครับข้อความเนี่ยมันต้องตรงกับสิ่งที่เราทำเพราะว่าพอเขาเห็นเราเห็นสีเห็นสีเราปุ๊บนะครับเห็นแบรนด์เราปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะส่งข้อความในระดับจิตใต้สำนึกเลยโดยที่เขาไม่ทันคิดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นในระดับจิตใต้สำนึกในระดับอารมณ์เนาะนะครับในระดับจิตใต้สำนึกนะครับ นะครับดังนั้นนะครับในด้านของสีเนี่ยมันจึงสำคัญมากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอีกอีกอันนึงนะครับข้อที่สามนะครับที่สำคัญก็คือในด้านของเฉดสีนะครับเพราะว่าเฉดสีแต่ละเฉดสีเนี่ยสีเนี่ยมันจะมีคลื่นพลังของมันนะครับแล้วก็เราอ่ะตัวเราเองเนี่ยเราก็จะส่งคลื่นพลังนะครับพลังออร่าเนี่ยของเราเนี่ยจะส่งอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะมีคลื่นพลังเพราะว่าทุกอย่างนะครับทุกอย่างในในในจักรวาลเนี่ยมันเป็นคลื่นพลังเนาะนะครับดังนั้นเราต้องใช้เฉดสีที่มันตรงกับคลื่นพลังของเรานะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะลองลองเทียบให้ดูซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดเราสามารถที่จะมองเห็นได้ทางกายภาพเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะจะทำให้ดูก่อนละกันนะครับว่าอาจารย์หมายความว่าอย่างไรนะครับว่าในด้านของเฉดสีเนี่ยนะครับทำไมมันถึงสำคัญนะครับนอกนอกเหนือจาก สองข้อแรกนะครับว่าเห็นว่าเป็นสีอะไรแล้วก็ส่งข้อความอะไรนะครับของการที่เราจะต้องหา สีที่มันตรงกับธาตุสีของเราเพื่อให้คลื่นพลังเนี่ยของเราเนี่ยนะครับมันตรงกับตัวเรานะครับโอเคอาจารย์เริ่มด้วยสีน้ำเงินแล้วกันนะครับนะครับอันเนี้ยอันนี้เป็นเฉดสีน้ำเงินของคนธาตุน้ำนะนะครับแล้วก็อาจารย์เป็นคนเป็นคนธาตุน้ำนะครับธาตุสีธาตุน้ำนะครับครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเฉดสีน้ำเงินเห็นไหมครับเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับของคนธาตุไฟนะครับเฉดสีน้ำเงินคนธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับกับ หน้าของอาจารย์นะครับ ลองดูนะครับหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับว่าหน้าเนี่ยโทรมลงไปเลยทันทีเห็นไหมครับว่าหน้า drop เลยนะครับพลังงานหายนะครับแล้วก็ดูแก่เลยเห็นไหมฮะริ้วรอยเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนะครับหน้าโทรมหน้าป่วยนะครับหน้าเหมือนกับคนไม่สบายนะครับเนี่ยมันเป็นในด้านของคลื่นพลังไงมันไปขัดกับคลื่นพลังเพราะว่ามันคนละมันคนละธาตุกันเห็นไหมฮะหนึ่งสองสามลองดูนะครับ เนี่ยพอใช้เฉดสีน้ำเงินที่เป็นของธาตุน้ำที่ตรงตรงกับธาตุของอาจารย์เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าพลังกลับมาแล้วนะครับพลังกลับมานะครับอันนี้มันสำคัญอย่างไรเพราะว่าในด้านของ branding นะครับถ้าเกิดเราใช้นะครับนอกเหนือจากข้อความเนี่ยที่ตรงกับในด้านของธุรกิจเราแล้วนะครับที่มันบ่งบอกบอกว่าว่าธุรกิจเราเนี่ยคืออะไรแล้วเนี่ยนะครับในด้านของเฉดสีเนี่ยมันต้องไม่ขัดคลื่นพลังเราด้วยไงนะครับถ้าเกิดเราใช้สีโลโก้หรือสี branding นะครับสมมุติว่าคุณไปทำยูนิฟอร์มสมมตินะครับคุณอาจจะทำ ทำบริษัทอะไรอะบริษัทอาจจะเป็น security นะครับในด้านของบริษัทที่ต้องการความเชื่อมั่นมากๆอย่างนี้นะครับเป็น finance หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตัดยูนิฟอร์มสีน้ำเงินนะครับแล้วคุณเป็นเจ้าของบริษัทนะนะครับแล้วคุณใส่นะครับปรากฏว่าคุณไปใช้เฉดสีน้ำเงินผิดอันนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันบ่งบอกถึงถึงในด้านของความมั่นคงนะความไว้ใจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะดังนั้นคุณจะเห็นว่าพวกแบงค์นะครับจะใช้สีน้ำเงินเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าคุณเนี่ยไปใช้เฉดสีที่มันที่มันไม่ตรงกับธาตุของคุณนะครับแล้วเวลาคุณไปประชุมกับลูกค้าหรือว่าคุณออกสื่อนะครับเวลาคุณออกสื่อรูปโปรไฟล์ของคุณอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณออกมาแล้วคุณใช้เฉดสีน้ำเงินผิดอันเป็นไงบ้างฮะเนี่ยพลังคุณลดเลยทันทีนะครับเวลาลูกค้ามองมาที่คุณเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยนะครับว่าคนเนี้ยพลังน้อยนะครับจะดูแลธุรกิจเราได้ไหมนะครับแล้วก็ไม่อยากคุยด้วยแล้วนะครับเพราะรู้สึกห่อเหี่ยวรู้สึกว่าไม่เป็นที่น่าอยากจะคุยด้วยนะครับนะครับเนี่ยพลังพลังมันขัดไงนะครับแล้วจริงๆแล้วว่าตัวตัวคุณเองนะครับก่อนออกจากบ้านเนี่ยถ้าคุณใส่เฉดสีที่มันขัดกับธาตุสีของคุณนะครับก่อนออกจากบ้านคุณก็รู้สึกแย่แล้วนะครับเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณใช้เฉดแบบนี้นะครับ ใช้เฉดสีที่มันไม่ตรงกับธาตุของคุณเนี่ยนะครับ สมมตินะครับใช้เฉดนี้นะนะครับ เนี่ยคุณแต่งหน้ายังไงนะแต่งจัดยังไงคุณก็รู้สึกไม่มั่นใจเพราะว่ามันขัดคลื่นพลังนะครับเนี่ยมันสามารถเห็นได้ทางกายภาพเลยอันนี้อาจารย์ที่อาจารย์อยากจะเน้นนะครับว่ามันไม่คือบางทีพูดเรื่องคลื่นพลังอ่ะมันเหมือนกับมันเหมือนกับอะไรที่แบบเฮ้ยมันไร้สาระมันแบบว่ามันจับต้องไม่ได้มันเป็นไม่ได้ยังไงเนี่ยอาจารย์ถึงอยากจะสาธิตให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้นะครับเป็นเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตาเลยนะครับมันทำมันทำปฏิกิริยาทันทีเลยเนี่ยนะครับถ้าเกิดใช้เฉดสีที่มันตรงกับธาตุของคุณเนี่ย เนี่ยยังไม่ทันแต่งหน้าสมมุติถ้าเป็นผู้หญิงนะตามหรือถ้าเทียบไปยังไม่ทันแต่งหน้าหน้าคุณก็วาวขึ้นมาแล้วนะครับแต่งอีกนิดเดียวคุณก็คุณก็ส่งพลังแล้วนะครับแต่ว่าพอใช้ผิดเฉดก็ตายทันทีนะครับเนี่ยอันนี้อาจารย์ก็อยากจะเน้น ให้ให้ฟังนะครับก่อนที่เราจะไปโค้ชกันเนาะนะครับว่าธุรกิจของเราเนี่ยใช้สีอะไรนะครับมันต้องให้ตรงกับธาตุสีของเรา